เวียร์ ศุกลวัฒน์โผล่เมนต์วิกกี้หลังห่างอกภรรยาครั้งแรกหลังแต่งงาน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าบ่าวป้ายแดงเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังผ่านวิวาห์หวานไปแล้วเจ้าตัวได้โพสต์ภาพเช็คอินฮอลลีวูดคล้ายจะเงาเงาเป็นภาพวิวที่ห้องเป็นการบินมาร่วมงานกับการเปิดตัวหนัง Thirteen Leaps รอบพรีเมียร์ถึงฮอลลีวูดประเทศสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ทางด้านภรรยาอย่างวิกกี้นั้นก็ได้โพสต์ข้อความสุดหวานถึงสามีบ่งบอกถึงความภาคภูมิใจเป็นที่สุดว่าที่รักคะคู่ชีวิตของฉันวิกกี้ดีใจและภูมิใจในตัวคุณมากๆกับการเดินทางของคุณในฮอลลีวูดและวิกกี้มั่นใจว่าคุณทำเต็มที่จริงๆครอบครัวของคุณเพื่อนๆแฟนคลับและวิกกี้จะคอยสนับสนุนคุณเสมอคุณคือเพื่อนที่ดีที่สุดเป็นความสบายใจและเป็นความสุขวิกกี้รักคุณสามีที่รักของฉัน และต้องบอกเลยว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์สาววิกกี้หลังต้องห่างอกภรรยาเป็นครั้งแรกหลังแต่งงานว่า Miss you already พร้อมกับอีโมจิร้องไห้